มาค่ะเพื่อนเพื่อนอุ้ยเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดดำค่ะ มากับ พระเอกนะคะเห็นไหม ตูโกเก็บ <laughs> โนโรโต เห็นไหมเห็น ไหม
Ese se rompen.
นี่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  เห็ดดำนะคะทุกคน ฝรั่งเก็บเห็ดนะคะ นี่ เออ เยอะมาก เยอะจังเลย เหมือนเหมือนเห็ดปลวกบ้านเราเลยนะทุกคนเห็นไหม เยอะมาก เหมือนเห็ดปลวกเลย นี่ นี่ โอ้ เห็ดปลวกฝรั่งนะคะ เห็ดโคนเห็ดปลวกฝรั่ง เยอะ มันโดนน้ำฝนนะ เห็นไหมเห็นไหม มันโดนน้ำฝนนะ มันก็เลย เป็นประมาณนี้ นี่ โอ้ เอ้ย จะเยอะไปไหนวันนี้ นึกว่าจะไม่ได้เก็บเห็ดกับเขาแล้วนะปีนี้เออ ในที่สุด เราก็ได้เก็บ นี่ นี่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  เห็นไหมเห็ด เห็ดเด้อเห็ด พอได้อยู่นะทุกคน เก็บเห็ดดำนะเห็ดโคนฝรั่ง ตรงนี้ ตรงนี้ดอกแก่แล้ว จะแตกหมดแล้วเนี่ย แต่ว่าก็โอเคอยู่ ยังกินได้อยู่ ยังกินได้อยู่นะจ๊ะ ตรงนี้ไม่รู้จะได้ป่ะเนี่ย ดู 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 โน่น โน่น ก็เยอะอยู่นะทุกคน โอ้ ยังใช้ได้อยู่ โอ้ย อันนี้เน่า อันนี้ไม่เอา อันนี้พอได้อยู่ พอได้อยู่ อันนี้ไม่เอา ได้อยู่ดอกหนึ่ง สองดอก เอากรรไกรตัดเลย โอเคอยู่ ยังใช้ได้ ยังใช้ได้ หลุดเฟรม หลุดเฟรมไป นี่ เห็ดดำนะจ๊ะ เห็ดดำ อืม เยอะอยู่นะ ตรงนี้ เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ เห็ดโคนฝรั่ง นี่ วันนี้ใช้กรรไกรตัดนะจ๊ะ ใช้กรรไกรตัดขาเห็ด พอได้ พอได้ เพิ่งมาเจอเป็นกลุ่มเป็นก้อน อืม พอได้กินอยู่นะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นเห็ดที่หามาได้นะคะ ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> ล้างเสร็จเรียบร้อยจะเอามาต้มนะคะทุกคน เอามาต้มไว้ คือมาลวกไว้เนาะ จะได้เก็บไว้กินนานๆเนาะ เก็บไว้ช่องแช่แข็งเนาะ ได้ไม่เยอะแต่ก็พอได้กินเนาะ ปีนี้ฝนไม่ค่อยตกก็ ก็ยังพอมีให้เก็บนะทุกคน ล้างแล้วมันก็จะออกเละๆหน่อยนะ <laughs> วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า